สวัสดีครับ monzyshop dot com นะครับ วันนี้จะมารีวิวตัวการใช้งานการดูภาพจากคอมพิวเตอร์ของโปรแกรมไอตัวกล้อง vstarcam นะครับ ก่อนอื่นต้องดาวน์โหลดโปรแกรมตัวนี้ก่อนครับ ชื่อว่านี่ฮะ ไอ โฟร์ นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาลิงก์ไว้ในเว็บไซต์ของเรานะครับ ตัวนี้มันชื่อ ไอ โฟร์ vstarcam นะครับ เป็นตัวโปรแกรมไว้เล่นไฟล์ไว้ในคอมพิวเตอร์นะฮะ หลังจากเรา install เสร็จแล้วมันจะได้เป็น ตัวแบบนี้นะครับ เนี่ยผมชี้ดูครับเนี่ยตัวนี้เลย นะครับเป็นชื่อ ไอ โฟร์ อันนี้เราทำการ install เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปเราต้องการใช้โปรแกรมนะฮะ ให้เรา เปิดโปรแกรมขึ้นมาก่อนนะครับผมคลิกเลย หลังจากเปิดโปรแกรมเข้ามานะครับ เราต้องทำการ register นะครับ ก็กด register แล้วมันบอกให้เป็นตัว เป็นตัวอักษรหกตัวขึ้นไปนะครับ ผมก็อาจจะลองใส่ไปเป็น นะครับ password ก็หกตัวนะครับ เหมือนกัน ตึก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  สามอีกที password นะครับ ต้องเหมือนกับด้านบนครับ เสร็จแล้วกดโอเค ปึ๊บ Register successful นะฮะ กดโอเค เสร็จแล้วกด login เข้าไป นะครับ กด login ปึ๊บ คราวนี้จะเข้ามาในหน้านี้ละ นี่ครับเป็นหน้าของโปรแกรม i ไอ โฟร์ นะฮะ ให้ทำการกด add camera นะครับ ตึ๊บ คราวนี้ต้องใส่ ยู ไอ ดี กล้องกล้องเราต้องเสียบปลั๊กไว้ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ต้องเสียบแลนอะไรให้มันออนไลน์ก่อนนะครับ แล้วเราก็ทำการตั้งชื่อ อาจจะตั้งชื่อว่า Camera หนึ่ง นะครับ แล้วเราก็ใส่ ยู ไอ ดี เข้าไป ยู ไอ ดี หาจากไหน หาได้จาก ตูดกล้องเนี่ยครับ ตูดกล้อง นี่ครับหมอขอซ่อนรหัสหน่อยคือลองพิมพ์ทั้งหมดนี้เลย เบอร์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  พิมพ์ทั้งหมดนี้เข้าไป นะครับ พิมพ์ทั้งหมดนี้เข้าไป ในส่วนของ ยู ไอ ดี ตรงนี้ นะครับ ใน U ใน ยู ไอ ดี ตรงนี้เราต้องใส่เข้าไป ผมใส่เลยนะฮะ ก็เป็น S T B แต่ละกล้องไม่เหมือนกันนะครับ สอง ขีด H เจ็ด F Password เป็น default มาก็จะเป็นแปด แปดหกตัวนะครับ นี่เขาใส่ไว้แล้ว เราก็กด จากนั้นเรากดโอเค ปึ๊บ คราวนี้จะขึ้นคำว่ากล้องคาเมล่านะครับ หลังจากขึ้นคำว่าคาเมล่าหนึ่งที่เรา add ไปเมื่อกี้นะครับ ให้ ให้กดที่เนี่ยครับ ด้านข้าง แล้วเราสามารถเลือกช่องได้ตรงนี้นะครับ ในจุดตรงนี้เราสามารถเลือกช่องได้จะเอากี่ช่องถ้าเกิดเราติดหลายตัวก็หลายช่อง อันนี้ตัวเดียวนะครับ อันนี้ภาพคมชัดมาก ผมสามารถ หมุนกล้องได้ นี่ผมจะแพนหมุนผ่านตัวนี้นะฮะ จะเป็น จะเป็นส่วนของ turn left turn right นะฮะ นะครับ กล้องมันก็จะหมุน หมุนตามได้ นะครับ นี่ครับผมกดหมุนไปเรื่อยได้ ผมจะหมุนตามคำสั่งเหมือนเราสั่งในในมือถือเลยครับ ตรงนี้นะฮะ โอเค ในส่วนต่อมาเป็นส่วนของการตั้งค่าการบันทึกนะครับ เราก็สามารถคลิกเข้าไปที่ ตรง รูปเฟืองเนี่ยครับ รูปเฟืองนี้ แล้วก็เข้าในส่วนของ Record ก็อยากให้บันทึก อันนี้ต้องใส่ memory มาในที่ตัวกล้องตรงตูดกล้องด้านหลังเลยครับ ให้มัน กดคำว่า enable record นะครับ แล้วก็ส่วนของถ้าอยากใครอยากตั้ง alarm ก็สามารถตั้งได้นะครับ add เป็น พวก motion อะไรเงี้ยครับ motion detect อะไรเงี้ยสามารถ add ได้ นะครับ แต่อันนี้ผมจะเซตในส่วนของการบันทึกก่อน นะครับแล้วก็ continue recording นี่ผมใส่ memory ที่กล้องเลยนะครับ ก็จะขึ้นเป็นสีแดง เห็นจุดสีแดงนี่ไหมครับ จุดสีแดงนี่คือกล้องเริ่มบันทึกแล้วนะครับ ต่อมาเราต้องไปตั้งในส่วนของ วิดีโอ วิดีโอ storage นะครับ เราตั้งให้ประมาณสามนาทีให้มันสร้างหนึ่งไฟล์นะครับ เนี่ยมาสามนาที นะครับ storage กดตรงเฟืองลง option เนี่ยนะครับ แล้วเลือกโอเค ต่อมาถ้าเกิดเราอยากจะดูวิดีโอย้อนหลัง ให้เรากดที่คำว่า วิดีโอตรงนี้นะฮะ เห็นไหมครับ ตรงนี้ แล้วก็พิมพ์คำว่าเลือกเข้าไป จะเห็นคำว่า ไอ พี Camera ตัวที่หนึ่งนะฮะ แล้วกด Search ปึ๊บ นี่ครับ มันจะเจอไฟล์ย้อนหลังที่เราเปิดไปเมื่อกี้ นะครับ เราจะเพลย์ได้เลยจากตรงนี้ นี่คือไฟล์ย้อนหลังนะครับ นี่ไม่ใช่ภาพสด จากกล้องนะครับ เป็นภาพย้อนหลัง เราสามารถเพลย์ เพิ่มความเร็วได้ นะครับ นี่ครับ สามารถเพิ่มความเร็วได้ ด้วย เนี่ยครับ เป็นภาพ แต่ถ้าเกิดเราไฟล์ที่บันทึกอยู่เราจะไม่สามารถดูได้ เราจะดูได้เป็นไฟล์ที่เขาบันทึกไว้แล้วนะครับ ก็เป็นอันนี้เลย นะฮะ ใช้งานง่ายมากครับ Video Record ในส่วนของโปรแกรมเอง เราสามารถดูไฟล์ย้อนหลังได้ คือถ้าเกิดปล่อยไว้ยาวก็อัดไปเรื่อยอัดไปเรื่อยไฟล์ละสามนาทีไปเรื่อยๆนะครับ แล้วเกิดเรา มีกล้องเพิ่มเราก็สามารถ add กดบวกเนี่ยครับ แล้วก็ทำเหมือนเดิม ก็ใส่ ยู ไอ ดี เข้าไป มันก็จะขึ้นมาหลายช่องเพิ่มมาเรื่อยๆนะครับ สิบหก ช่องได้ได้เยอะมากครับ แล้วแต่เรา ครับผม อันนี้เมื่อกี้ผมไม่ตั้งส่วนของ alarm เกิดมีส่วนของ alarm สามารถตั้งดูตรงนี้ก็ได้ นะฮะ โอเค ก็ถ้าเกิดใคร มีคำถามก็สามารถถามได้ที่การใช้งานได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท monzyshop dot com ถ้าเราเป็นตัวแทนจำหน่ายของ vstarcam โดยตรงนะครับผม มีมีปัญหาถามได้ตลอดครับผม ขอบคุณมากครับ